เป็นคนชอบพูด เป็นคนชอบพูดโดยอย่างเฉพาะอย่างยิ่งมั่นใจในพยานหลักฐานของตัวเอง
ครับ
เขาก็เลยไม่มีความจำเป็นที่ความจริงพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิมครับ เขาคงยึดหลักนี้ เขาเป็นทนายเขาต้องรู้อยู่แล้วว่า
อืม
การพูด
อ่ะ
พูดอย่างไรให้เสียเปรียบหรือได้เปรียบ ถ้ากล้าพูดขนาดนี้แสดงว่ามั่นใจในพยานหลักฐานของตัวเองมาก
เชิญครับ
เรื่องว่าเรื่องรถเรื่องเงินเก้าล้านนะคืออะไรพวกเนี้ยมันจะไปเป็นฉ้อโกงได้ยังไงนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยผมเอาง่ายๆเป็นเป็นที่รักกันนะครับเป็นน้องรักนะเขาให้ผมทำทุกโครงการนะครับนะแล้วผมก็ทำใบเสนอราคานะครับแล้วก็ส่งมอบทุกอย่างตามที่เขาต้องการหมดทุกอย่างนะครับแต่ว่าพอตอนนี้ไม่รักแล้วนะก็จะมาดึงเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคือต้องบอกก่อนครับว่าถ้าเกิดว่าจะไปเข้าฉ้อโกงเนี่ยผมต้องเจตนาจะหลอกเขาสิแต่ผมส่งงานตามที่เขาต้องการหมดทุกอย่าง
ครับ
คิดยังไงฮะอาจารย์
ก่อนอื่นเลยต้องดูเงื่อนไขของการถูกถ่ายทอดวิดีโอก่อน
อืม
เขาหันหน้าหาแดดนะครับ ฉะนั้นการขมวดคิ้วเป็นส่วนเกี่ยวข้องด้วยของการหลีตาหลบแดด
อ่ะโอเคโอเค
ด้วยนะ ผมจับได้ผมดูคลิปเต็มครึ่งชั่วโมงนะครับ
อืม
มันจะมีช่วงอารมณ์ที่กังวลกับเครียดเป็นเบส
อืม
แต่มีช่วงโกรธและหงุดหงิดแล้วก็กังวลสลับกันไป
อืม
ช่วงโกรธหงุดหงิดนะครับ เป็นตอนที่เขาพูดว่าเขาถูกนักข่าวคุกคาม
อืม
แล้วก็พูดเรื่องลูกกับครอบครัวเหมือนมายุ่งกับครอบครัวเขาทำไมเขารู้สึกว่ามันคุกคาม
ครับ
อันนี้อารมณ์โกรธเป็นกราฟขึ้นได้ชัดนะครับ ส่วนตอนพูดถึงคุณอ้อย ตอนพูดถึงคุณอ้อยนั้นมี มีภาวะกังวลแล้วก็
อืม
ไม่อยากได้ยินสิ่งที่ตัวเองพูด ก็คือไม่ชอบสิ่งที่ตัวเองกำลังพูดอยู่ตอนพูดถึงคุณอ้อย เห็นได้ชัดเลยว่าเขาหลีกเลี่ยงที่จะพาดพิงคุณอ้อยในแง่ลบนะครับ อาจจะเคยดูแลกันมาอย่างดี ไม่อยากให้มันหนักหนาไปมากกว่านี้ ก็มีความเกรงใจคุณอ้อยอยู่ในในบทสนทนา แต่ในภาพรวมนะครับมีมีความมั่นใจมาก
อืม
ในทุกๆประโยคที่พูดถูกต้อง
ใช่ไหมมั่นใจดูมั่นใจใช่ไหมอืม
แต่มีประโยคนึงครับ ผมจับได้ น่าสนใจมากตอนที่เขาพูดเรื่องคนที่โอนเงินคริปโตให้ นะครับ ที่เป็นคนรู้จักของเขา
อืม
ประโยคนี้เขาพูดว่า ผมผมว่าสองคนที่โอนเงินให้อะเจตนาช่วยเหลือบริสุทธิ์ใจ เป็นการตอบแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จับได้หนึ่งจุด ที่ไม่มั่นใจในประโยคนี้
อืม
นะครับ แต่ต้องดูพยานหลักฐานเป็นหลักครับ เพราะว่า
ครับ
ความจริงของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
จริงๆเส้นเส้นเรื่องมันมีเส้นเดียว ข้อเท็จจริงมีเส้นเดียว แต่ถ้าคุณมองจากมุมซ้ายหรือขวา
อืม
เล่ามาตัดตอนเฉพาะส่วนที่ตัวเองได้เปรียบ หรือทำให้ตัวเองดูเป็นคนถูกเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ดังนั้นการเอาแชทไลน์ ทั้งสองฝั่งมาชนกัน ดูกันไปเลยว่าใครลบตรงไหนใครเติมตรงไหนใครโกหกตรงไหนมันดูได้มันเช็คได้ครับ
แต่โดยรวมเขามั่นใจ
มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองพูดมาก
คือดูแล้วมั่นใจ
แล้วก็หงุดหงิดด้วย ผมว่าเขารอวันนี้มานานแล้ว